ขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้องทุกคน เจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาเสนอนะ เสนอเมนูป่นกบนะคะป่นเองครับพี่น้องขา ป่นเองแซ่บๆเลยอ่ะ ป่นเองค่ะ นี่ป่นแห้งนะคะ พี่น้อง และมีแกงส้ม แกงส้มไทยนะคะ พี่น้องขาแกงส้มผักรวมนะคะ แกงส้มผักรวม ใส่ เหมือนปลาซาบะ แกงส้มผักรวมครับพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆด้วยกันจ้ะพี่น้องค่ะ ผักบุ้งนามะเขือแตงนะคะ ข้าวร้อนๆเลยพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บๆด้วยกันจ้า นี่ค่ะ ร้อน ร้อนมากมายเลยข้าว ทำไมดีอ่ะ มาจ้า มาจ้าพี่น้องค่ะ มาเด้อ นี่ ป่นกบ ป่นกบครับพี่น้อง กบนานะไม่ใช่กบเลี้ยงนะคะพี่น้องค่ะ ผักบุ้งนา ยอดสวยๆ สวยงาม แกงส้มผักรวม แกงส้มได้แกงเองนะครับพี่น้อง ของน้องเพน ข้าวแกงเหมือนแกงแปะซะอะ ผักรวมแปะซะ เดี๋ยวสัญญาจะกินจะแกงส้มใต้กิน ผักปัง สัญญาลองกินสดดู ผักปังอ่ะ อร่อย มาเด้อพี่น้อง ให้ประโยชน์ยังลูก ถอดปลั๊กนี้ให้หน่อยปลั๊กหม้อ ได้ ไม่เอามาม่ามากินล่ะ ยังไม่หิวใช่ไหมลูก ค่อยกินก็ได้ ผักปัง เปิดอาหารให้แมวด้วยลูก สัญญาแช่ น้ำส้มสายชูนะเนี่ย ล้าง อร่อย ป่นกบไม่ค่อยเปรี้ยว สัญญาใส่มะขามเปียกนะ ส่วนใหญ่ บางคนเขาเอาไปต้มกับน้ำปลาร้า แต่ส่วนใหญ่เอาไปย่าง แล้วก็พวกพริกพวกกระเทียม พริกแห้งนะจะใส่พริกแห้ง อร่อย พอตกเย็นแล้วก็อยู่ก็เยอะ อร่อยอยู่นะ แกงส้มน่ะ ดูท่าทางเอาเครื่องไปปั่น อ๋อ นี่ค่ะ ถามว่าไม่ปล่อยบางคนบอกว่าไม่ปล่อยผมกิน ไม่ถนัดครับปล่อยผมอะ ไม่ชอบปล่อยผมกินอาหารนะ คนสวยก็ต้องมัดผม <laughs> ใส่กุ้งแห้งเลยเนี่ย แบบไทยๆอ่ะ โอ้ย อร่อย ได้ใจ วันนี้ลูกชายไม่กินข้าว กินมาม่า แกงรสชาติแบบนี้นะจ๊ะ ต้องมี ปลาช่อนหรือปลาไหลทอดนะราดเข้าไปเลยโอ้โหแซ่บมาก อร่อย อร่อยจริงวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ป่นกบบ้านๆเรานี่แหละ อร่อย แซ่บจัง เขาตำ เนื้อปลาใส่เลย เป็นแปะซะ แกงส้มแปะซะ แล้ว อืม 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 อร่อย โอ้ หลายปีแล้ว ไม่ค่อยได้กินกบ เพราะอะไรเปล่า กบเลี้ยวสัญญาไม่ค่อยชอบกิน อันนี้กบนาเลยนะ ใส่เบ็ดได้ มันมาก สุดยอดเลย ว้าว อืม หัวไชเท้า ผมเปื่อย อร่อย อืม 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 อร่อย ถ้ามีปลานิลปลาอะไรทอดนะ ใส่ลงไปโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้ก็โอเคแล้วเลิศ แซ่บหลายพี่น้องค่ะโอเคจ้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวสัญญาขอลาจากก่อนนะคะทุกคนค่ะที่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้สัญญาด้วยนะคะพี่น้องแซ่บๆด้วยกันทุกวันอย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า